มองเห็นเงาปลาใหญ่ค่ะ นู่น โอ้ อ้วนมาก <laughs> อ้วน อู้ อืม อุ้ย ตัวนี้ สีดำ ดำตึ๊ดๆเลยค่ะ อ๋อ แล้วก็มืดมืด <laughs> แสงมืดมืดกล้องคุณยาย โอ้ ปลาตัวใหญ่ ไปก็มองไม่เห็น <laughs> โอ้ ตัวนี้ ใหญ่มากค่ะ โอ้ หาง อ๋อ โชว์เลยค่ะ ถ้าเขาจะมาให้เราเห็น เราก็จะเห็นชัดๆ ถ้าไม่มาเขาก็จะมาแป๊บเดียวเขาก็ไปค่ะ เราก็จะไม่เห็นเขาขึ้นมา อืม โอ้ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนขึ้นฝั่ง โอ้ อันนี้ปลาใหญ่ นู่นนะคะนู่นปลาใหญ่ นู่น ปลาใหญ่ตัวสีดำ เห็นแต่เงา เห็นไหม โอ้นู่นนะคะ ปลาช่อนยังอยู่ นั่นค่ะนั่นนั่น อยู่ค่ะอยู่ โอ้โหกลุ่มปลาเล็ก โอ้โห เยอะแยะมากมายโอ้ อืม อืม อื้อฮือ โอ้ โอ้กระโดดโอ้ กระโดด อู้อู้มาจากไหนอ่ะอุ้ย อุ้ย นู่นเลยค่ะ ไปแล้ว <laughs> นู่นนะคะน้ำลึกๆนู่น นู่น นู่นนะคะนู่น โอ้ อ๋อ <laughs> กระโดดไล่กัน อ๋อ โอ้ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ใหญ่มาก นี่อุ้ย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 ทางโน้นทางโน้นไล่กัน ทิวแถวเลย โอ้ ขึ้นมาฝั่ง อืม โอ้ใหญ่มากเลยตรงนี้ โอ้ โอ้ย <laughs> ตกใจเสียงกา นี่ตัวนี้อยู่ใกล้ๆฝั่งนะคะ เอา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  โอ้ โอ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ค่ะ โอ้โห ตัวเล็กกระโดดออก ตัวใหญ่ไล่ค่ะ ตัวใหญ่ไล่ ว้าย ตัวนี้ตัวนี้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ ไปแล้ว อ่ะ กลุ่มตัวเล็กอยู่ทางนี้ค่ะ อืม อุ้ย ทางโน้นปลาเล็กกระโดด ไวมาก อืม โอ้ ไปแล้วค่ะ ปลาตัวเล็กๆนู่น นู่น นู่น แหวกออกไปแล้ว ออกจากฝั่งไปเลยค่ะ เพราะว่าปลาใหญ่ขึ้นมา โอ้ ดูตัวนี้หางยาวมากเลย อืม เสียงอะไร นู่นนะคะ ดูดูดูยาวมากเลยค่ะ อืม อ้วนๆเลยค่ะ อืม โอ้ยกลุ่มนี้ค่ะ ดูมองขึ้นไปข้างบนนึกว่าผ้าเหลือง <laughs> เห็นที่ไหนได้เป็นดอกไม้ค่ะ ข้างบน นึกว่าพระยืนใส่ นึกว่าพระคลุมผ้าเหลือง มองไป โอ้ยเสียงหมา <laughs> น้องหมาเห่า มาไกลๆเลยค่ะเสียงมาเลย มีแต่ตัวอ้วนๆค่ะกลางกลางบึงนู่น ตัวเล็กจะขึ้นฝั่งแต่ตัวใหญ่จะอยู่นู่น ลึกๆนู่นค่ะ เสียงนก เนี่ยนั่นนั่นจะไปเป็นแถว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 กันเลยค่ะเนาะเนาะเนาะ โอ้ ปลาเล็กกระโดดไปนะคะ อะไรมา อุ้ย อุ้ย น้ำสะเทือนเลยค่ะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ อุ้ย ไปเงียบเลยค่ะ เห็นไหม โอ้ย ใส่ตัวใหญ่มาแน่เลยอ่ะ เงียบกิ๊บเลยค่ะทีนี้ โอ้ แปลกมากเลยอ่ะ ตกใจเลยอ่ะ ว้าย อะไรอ่ะ อยู่ดีๆปลาเงียบมิดเลย กระโดดกันไปเป็นกลุ่ม เนี่ย เห็นไหมคะ เงียบเลยเนี่ย ว้าย ทำไมเป็นแบบนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ปลาใหญ่มาแน่เลยค่ะ โอ้ย แบบนี้ปลาใหญ่มา ใหญ่กว่านี้ก็มีอีก โอ้ ไปหมดเลยค่ะ เห็นไหม ตรงนี้เงียบเลย ว้าย ไม่น่าเชื่อเลย ปลาตั้งเยอะค่ะ เป็นฝูงเลยตรงนี้ ไปหมด ว้าย โอ้ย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  แบบนี้ต้องเรียกขวัญเลย ขวัญมา ขวัญมา หายไปไหนหมดใน นี่นี่ เนี่ย เห็นแต่ไล่ปลาเล็กเนี่ย ปลาอะไรมาก็ไม่รู้ อุ้ย ใจหายหมดเลย ตกใจค่ะ ไม่มีเลยเห็นไหมเนี่ย ปลาเยอะๆเมื่อกี้ อุ้ย เหลือแต่กลุ่มปลาตัวเล็กๆน้อยๆนี่ เนี่ย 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 ว้า อุ้ยอุ้ยเห็นแต่ ปลาใหญ่ไปหมดเลยค่ะ อืม เหลือแต่ปลาตัวเล็กๆเนี่ย เป็นแผ่นเนี่ย ไป แบบนี้ก็มีด้วย เออ แปลกมากค่ะ ดูสิ น้ำใสเลยทีเนี้ย หายไปแป๊บเดียวน้ำใสเลยค่ะ เนี่ย โอ้ย เพิ่งเคยเห็น โอ้ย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  ขวัญมา ใจหายหมดเลย ปลากระโดดหนีกันหมดเป็นพริบตา ปลาใหญ่หายหมดเลยค่ะ โอ้ย ปลาอะไรมา จะใหญ่กว่านี้ สามารถไล่กลุ่มปลาใหญ่ได้เงียบกริบทีเดียว โอเคนะคะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ภาพที่บึงใหญ่ วันนี้ลม และก็เหมือนฝนจะตกค่ะ <laughs> ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกด love กดไลค์ให้คุณยายด้วยค่ะ คุณยายกับหลานๆ เจ อาร์ ค่ะมาชมภาพบรรยากาศ โอ้โหฟ้าฟ้า เสียงฟ้า โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกท่าน ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนจะมา ฝนจะมาแล้ว